บุญใดที่หนุนนำคุณอยู่ 5 ใบนะคะ บุญใดที่หนุนนำคุณอยู่ ไม่โป้ปดนะคะ การที่คุณไม่พูดโป้ปดหรือว่าไม่พูดเท็จนะคะ ไม่พูดส่อเสียดหรือไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้คนนะคะ พูดแต่สิ่งดีนะคะ จะทำให้คุณได้พบแต่สิ่งดีนะคะ บอกบุญนะคะ การที่คุณได้บอกบุญให้ผู้คนได้ร่วมบุญกับคุณนะคะ หรือว่าบอกบุญในสิ่งที่คุณได้ทำบุญมาแล้ว ให้ผู้คนได้ยินดีในบุญของคุณ หรือว่าร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณนะคะ เป็นการจุดเทียน จุดแสงสว่าง จุดคุณงามความดีให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ให้กำลังใจนะคะ คุณให้กำลังใจหรือว่าคอยปลอบประโลมจิตใจผู้คนที่กำลังอ่อนแอ หรือว่ากำลังต้องการกำลังใจนะคะ คุณก็จะได้รับความรักนะคะ กับผู้คนที่คุณเคยให้กำลังใจกับพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ศีลบริบูรณ์นะคะ คุณเป็นคนรักษาศีลนะคะ ศีล5หรือว่าศีล8นะคะ คุณรักษาศีลนะคะ ศีลก็จะรักษาคุณนะคะ อ่อนน้อมนะคะ คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ กับผู้ที่พบเห็นนะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานได้นะคะ หรือว่าต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บุญนี้จะหนุนนำคุณนะคะ ทำให้มีผู้คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะคะ